สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่ การเซ็นสัญญากับดาก้าส่งผลอย่างไรต่อเลสเตอร์ วาร์ดี้ บรานและการเสริมปีกซ้าย กองหน้าของเรดบูลซันบวกผู้นี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นแข้งที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับเกมรุกของเลสเตอร์ แต่การมาถึงของเขาเนี่ยจะส่งผลต่อแผนการเล่นและผู้เล่นชุดปัจจุบันของเลสเตอร์อย่างไร หลังจากสโมสรใกล้ที่จะคว้าตัวแพสันดาก้ากองหน้าของเรดบูลซันบวกมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ การเสริมกองหน้าให้กับทีมนะครับแล้วก็เพิ่มการแข่งขันให้กับทั้ง Jamie Vardy Kelechi Iheanacho ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับสโมสร ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้ หลังจากมีรายงานอ้างว่า ดีลของออชอนเอดูอาร์นะครับกองหน้าของเซลติกเกิดล่มซะแล้ว ทำให้ดาก้าแข้งทีมชาติแซมเบียนะครับพร้อมที่จะเป็นกองหน้าที่เลสเตอร์นั้นคว้าตัวมาเสริมทัพ แต่สไตล์การเล่นของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร และระบบไหนนะครับที่มีความเหมาะสมกับเขามากที่สุด แล้วกองหน้าในชุดปัจจุบันของเลสเตอร์นะครับและใครเนี่ยที่อาจจะพลาดโอกาสรับน้องใหม่ และการซื้อขายที่เหลือของเลสเตอร์มีความหมายอย่างไร เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาก้าครับจะเล่นอย่างไรครับ เขามีสถิติในการทำประตูที่โดดเด่นด้วยการซัดไปแล้วทั้งหมด 27 ประตู จากการลงเล่นในทั้งหมด 28 นัดในลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นเนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนว่าสิ่งนี้คือหมัดเด็ดของดาก้า เขาเก่งที่สุดในกรอบ 18 หลา ทั้งการหาพื้นที่ว่างและการสังหารประตู แข้งวัย 22 ปีรายนี้นะครับไม่ใช่กองหน้าที่ถอยมาเพื่อเก็บบอลนะครับแต่เขาเนี่ยจะพุ่งทะยานผ่านคู่ต่อสู้นะครับเพื่อแย่งเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย และมีความคล่องตัวว่องไวสูงมากยามไปกับบอลหรือลากเลื้อยเพื่อเปิดพื้นที่ดึงตัวประกบเขาเนี่ยก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ในส่วนที่เขาเป็นเหมือนกับ Jamie Vardy นะครับมากกว่า Kelechi Iheanacho แม้ว่าการครองบอลและสัญชาตญาณการอ่านเกมของวาร์ดี้นั้น ในเกมที่ดูเหมือนว่าจะล้มเหลวในผลงานของเขา แต่เขาช่วยให้เฮียนาโซเนี่ยสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ในช่วง 2-3 เดือนสุดท้ายของฤดูกาล ดาก้าก็เหมือนกันนะครับ เขาเลือดเย็นมีความมั่นใจเด็ดเดี่ยว นั่นคือการทดแทนระยะยาวที่ชัดเจนสำหรับวาร์ดี้ ซึ่งจะมีอายุครบ 35 ปีในฤดูกาลหน้า และเหลือสัญญาอีก 2 ปีกับสโมสร ส่วนเอดูอาร์นะครับก็คือเป้าหมายในการเสริมทัพของเลสเตอร์เช่นเดียวกัน ซึ่งเขาเนี่ยมีความเร็วและสามารถเป็นตัวจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายได้ ซึ่งเขาเป็นลูกผสมระหว่างวาร์ดี้กับอิเฮียนาโซมากกว่า ซึ่งอิเฮียนาโซเนี่ยมักจะถอยลงมาเล่นร่วมกับเพื่อน และเขาเนี่ยจะสามารถจ่ายบอลได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ต้องใช้ความชาญฉลาดนะครับในการวิ่งหาพื้นที่เพื่อทำประตูนะฮะ ดาก้าเคยเล่นในระบบไหนและเหมาะสมกับเลสเตอร์อย่างไร ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับต้องมีความคิดสร้างสรรค์และก็เข้าใจผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางซึ่งเป็นระบบที่ต้องเตรียมในทุกวันนี้ ซันบวกใช้ในระบบ 4-4-2 นะครับในฤดูกาลนี้ดังนั้นเนี่ยดาก้าจึงมีคู่หูลงเคียงข้างเขา นั่นอาจจะเหมือนกับที่เลสเตอร์ใช้งานในระบบ 3-4-1-2 ลงแข่งขันในนัดสุดท้ายของฤดูกาล และเนื่องจากที่ดาก้านั้นมีความคล้ายคลึงกันกับวาร์ดี้มากกว่า นั่นจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นคู่หูกับอิเฮียนาโซ ซึ่งโรเจอร์นะครับเปิดเผยว่า วาร์ดี้ไม่ควรได้ลงเล่นในสัปดาห์ละ2ครั้งโดยเผยเมื่อเดือนมีนาคมว่าไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเกมที่เรากำลังเล่นและความต้องการของผู้เล่นแน่นอนว่าเขาจะไม่สามารถเล่นตามจังหวะและสไตล์ได้ทุกเกมเขาต้องลงเล่นหลายเกมเนื่องจากสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญจำเป็นต้องทำเช่นนั้น เป็นสิ่งที่เราทุกคนเข้าใจในสโมสรนะครับแล้วก็สำหรับทุกคนในทุกตำแหน่งคุณต้องมีการวางแผนล่วงหน้าความคิดของเราในช่วงซัมเมอร์นี้คือการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมมากยิ่งขึ้น เนื่องจากดาก้านั้นต้องใช้ระยะเวลาในการปรับตัวเข้ากับสโมสรใหม่และก็ลีกที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ต่อมาครับ สิ่งนี้ครับส่งผลกับบรานอย่างไร หากเลสเตอร์นะครับส่งดาก้าเป็นผู้เล่น11คนแรกของเลสเตอร์นะครับทำให้จะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับฮาวิบราน โดยใช้ในระบบ 3-4-1-2 นะครับจะถูกนำมาใช้เนื่องจากบรานเนี่ยได้รับบาดเจ็บ หากแข้งทีมชาติอังกฤษรายนี้กลับมาฟิตอีกครั้งหนึ่งในช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลใหม่ และดูเหมือนว่าโรเจอร์นั้นต้องการใช้งานเขาแม้ว่าในระบบ 4-4-2 นะครับอาจทำให้เลสเตอร์นั้นสามารถใช้งานปีกโดยธรรมชาติและก็กองหน้าคู่ได้แต่โรเจอร์นะครับเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าเขาไม่ชอบในระบบนี้ดังนั้นรูปแบบดังกล่าวเนี่ยจึงไม่น่าจะเป็นไปได้บรานสามารถเล่นเกมรับได้ในตำแหน่งวิงแบ็กในปัจจุบันแต่ได้ล้มเหลวนะฮะถ้าหากใช้ในระบบ 4-2-3-1 ดาก้าเนี่ยจะกลายเป็นกองหน้าตัวเป้าและมีความเป็นไปได้ว่าบรานเนี่ยสามารถลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้ เมื่อตอนเป็นเด็กนะครับเขาสลับไปเล่นระหว่างตำแหน่งริมเส้นและตรงกลางแต่ในทีมชุดใหญ่ของเขาเนี่ยเขาสามารถประสบความสำเร็จสูงสุดจากตำแหน่งปีกซ้ายซึ่งสามารถใช้ความเร็วและใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างริมเส้นเปิดบอลจากด้านข้างให้กับเพื่อนร่วมทีมแต่ถ้าหากโยกมาเล่นอยู่ตำแหน่งตรงกลางนะครับจะทำให้บรานนั้นมีพื้นที่ในการเล่นแคบกว่าและอาจจะมีแนวโน้มในการรับบอลมากกว่าการทำประตู แต่ด้วยการพัฒนาของเขาเนี่ยในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาทำให้เขาเป็นตัวรุกที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดและเลสเตอร์นั้นจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นเนี่ยเลสเตอร์เนี่ยอาจจะเลือกใช้งานในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยมีมิดฟิลด์ตัวรุก 2 คนคอยสนับสนุนกองหน้าตัวเป้า ซึ่งวาร์ดี้และก็ดาก้าเนี่ยต้องแย่งชิงในตำแหน่งนี้ โดยมีเฮียนาโซ บราน เจมส์ แมดิสันและก็ Ayoze Perez ต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกทั้ง 2 ตำแหน่ง การมาถึงของดาก้านะครับจะส่งผลต่อการโอนอื่นๆอย่างไร หากการมาถึงของดาก้านะครับเป็นสัญญาของโรเจอร์ และเลสเตอร์นั้นที่มุ่งมั่นต่อระบบกองหน้าคู่อาจเป็นเพราะการค้นหาปีกขวาอาจจะต้องสะดุดล้มไปนะครับมันเป็นตำแหน่งที่เลสเตอร์นั้นพยายามเสริมความแข็งแกร่งหลายครั้ง แต่ Riyad Mahrez นะครับได้ย้ายออกจากทีม แต่ราชิดเกซานเนี่ยไม่ได้ตัดขาด ส่วนเปเรสนะครับจะเล่นในตำแหน่งกองกลางให้ดีกว่า แล้วก็ซินกินฮุนแดเนี่ยก็เตรียมส่งกลับโรม่าหลังจากที่สามารถทำงานได้ไม่ค่อยดีมากนะกับทีม ทำให้สโมสรนะครับมีการเชื่อมโยงกับผู้เล่นปีกซ้ายที่ถนัดเท้าขวาคนใหม่ อาทิเช่นฟรังซิกุส ติงเกา มาเทอุส เปเรล่าและก็ล่าสุดนะครับ โดเมนิโก เบราดีนะครับ แต่ตำแหน่งอื่นๆนะครับก็ต้องการความสนใจเช่นเดียวกันและอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่มีการเซ็นสัญญาปีกรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกเหนือจากดาก้าแล้วนะครับเลสเตอร์นั้นยังให้ความสนใจในส่วนของบูบาการิซูมาเร่เข้ามาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก ไรอันเบอร์ทานะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายและสนใจคว้าเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ เพื่อการแข่งขันกับ Jonny Evans Çaglar Söyüncü และก็ Wesley Fofana ส่วนในตำแหน่งปีกซ้ายคนใหม่นะครับเนื่องจากเลสเตอร์นั้นไม่มีงบประมาณในแชมเปี้ยนลีกครั้งหนึ่งได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 จะต้องหาปีกที่มีราคาถูกและก็ยืมตัวมาเสริมความแข็งแกร่ง แทนที่จะซื้อถาวรนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องตัดเบราดี้นะครับที่ปัจจุบันนะครับเข้าร่วมการแข่งขันยูโรกับทีมชาติอิตาลีอยู่ในขณะนี้หลังจากที่เขามีการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยม หลายๆฤดูกาลกับสโมสรซาซูโอเล่นะครับในลีกเซเรียอาอิตาลี สำหรับข่าวต่อมา พีเลงคว้าซูยุนซูมาเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่ Harry Maguire สื่อเพลสนะครับสื่อของอังกฤษนะครับรายงานอ้างอิงจาก Ex เรมโคนูนะครับนักข่าวตุรกีระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจับตามองฝีเท้าของซูยุนซูและก็ปรารถนาที่ดึงตัวเขาเนี่ยมาจับคู่กับ Harry Maguire นะครับ การเสริมทัพตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในซัมเมอร์นี้นะครับมีความหลากหลายตัวเลือกที่ตกเป็นข่าวด้วย และที่มาแรงที่สุดก็คือราฟาเอล วารานเซนเตอร์แบ็กของเรอัลมาดริดที่เหลือสัญญากับต้นสังกัดเพียงอีกปีเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับโซชาเนี่ยยังคงมองเลือกทางอื่นด้วย หนึ่งในนั้นก็คือโซยินซูนะครับที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเตะตาสุดๆในเกมที่เยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นที่ผ่านมานอกจากนี้นะครับโซยินซูได้รับความสนใจจากเชลซีแชมป์ยูฟ่า Premier League นะครับเช่นเดียวกับโซยินซูนะครับย้ายจากไฟรบวกมาอยู่กับเลสเตอร์เมื่อปี 2018 แต่ฤดูกาลแรกนะครับแทบไม่ได้โอกาสลงสนามเลย อย่างไรก็ตามนะครับในปีถัดมาเนี่ยการย้ายทีมของแม็กควายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้เซนเตอร์แบ็กรายนี้นะครับก้าวขึ้นมาทดแทน Harry Maguire ในถิ่นคิงส์สเตเดียมตลอด2ฤดูกาลที่ผ่านมา ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ